สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวบัตรคนจนเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรายเก่าที่มีอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งเดือนมีนาคม 2566 ก็ยังมีการโอนเงินให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าอยู่นะครับซึ่งวันที่ 1 มีนาคม 2566 ก็โอนมาแล้วนะครับทีนี้นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรายเก่ายังมีสิทธิ์ในเดือนมีนาคมอีกนะครับ2วันนะครับ2รอบซึ่งสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับรวมสูงสุดกว่า600บาทนะครับแต่ละสิทธิ์ก็สามารถดำเนินการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับแล้วก็สามารถกดเงินสดได้เลยนะครับซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับที่สามารถเดินการในการใช้จ่ายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรายเก่าตอนนี้ซึ่งในเมษายน 2566 จะเป็นการเปิดการใช้สิทธิ์บัตรคนจนรอบใหม่รายใหม่แล้วนะครับแล้วก็สิทธิ์เดิมก็เพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับมีการปรับตัวเลขเล็กน้อยนะครับแต่ทีนี้นะครับสำหรับในส่วนของบัตรรายเก่านะครับก็คาดว่าเดือนมีนาคม 2566 ก็จะหมดลงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตารางการจ่ายเงินนะครับแล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินบัตรคนจนรายเก่าที่จะจ่ายเป็นเดือนสุดท้ายรอบสุดท้ายซึ่งมีทั้งหมด2วันคือวันที่18แล้วก็วันที่22มีนาคม 2566 ไปดูกันเลยครับ
สำหรับการโอนเงินในวันต่อไปในเดือนมีนาคม 2566 นะครับก็จะมีการโอนเงินในวันที่ 18 ครับวันที่ 18 มีนาคม 2566 นะครับจะมีการโอนเงินเข้าวงเงินค่าน้ำประปาฟรีค่าไฟฟ้าฟรีค่าน้ำประปาให้ไม่เกิน100 บาทต่อคนต่อเดือนค่าไฟฟ้าให้ไม่เกิน315 บาทต่อคนต่อเดือนเป็นไปตามกติกาที่รัฐกำหนดเอาไว้ก็คือมีการลงทะเบียน หรือว่ามีในส่วนของการใช้นะครับไม่เกินตามเกณฑ์ที่กำหนดซึ่ง หลายๆท่านก็ได้รับสิทธิปกตินะครับในส่วนของเดือนนี้มีนาคม 66 ก็ยังโอนให้ได้อยู่นะครับวงเงินนี้สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งนะครับที่จะมีการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรายเก่าก็จะเป็นผู้พิการที่มีบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งในวันที่ 22 มีนาคม 2566 จะมีการโอนเงินจำนวนนี้ให้นะครับ200 บาทสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับรวม2รอบนะครับในส่วนของบัตรคนจนรายเก่าเดือนมีนาคม 2566 ก็จะประมาณ600 บาทกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ทั้ง2วงเงินนะครับอันนี้ก็เป็น สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่บัตรคนจนรายเก่าพึงมีแล้วก็สามารถดำเนินการใช้ได้ปกตินะครับในเดือนมีนาคม 2566 ซึ่งคาดว่าน่าจะหมดอายุลงในเดือนนี้แล้วก็เปิดสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ในช่วงของเดือนเมษายน 2566 เป็นต้นไปนั่นเองครับนี่คือข้อมูลข่าวสารรายละเอียดนะครับย้ำว่าสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่านะครับที่ไม่ผ่านเกณฑ์พิจารณาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ เขานะครับมีการดำเนินการเกี่ยวกับนโยบายของกระทรวงการคลังก็คือน่าจะมีการทดให้1เดือนแต่ยังไม่รู้ว่าการทดเนี่ยนะครับเพิ่มให้เดือนหนึ่งหรือว่า ให้ใช้ในสิทธิ์ของบัตรคนจนให้หมด ที่ค้างอยู่อันนี้เดี๋ยวแอดมินได้ความคืบหน้าอย่างไรจะรีบแจ้งข่าวให้ทราบต่อไปครับสำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนแน่นอนครับสวัสดีครับ